Afternoon tea ที่เป็นตอนกลางคืนนะครับเชิ้ตแล้วก็ให้ใส่ tie ทุกชุดให้ เดี๋ยวทีนี้เราจะไปเปลี่ยนชุดกันทุกคน ราชนีคนสุดๆหล่อมาก ราช รอบประมาณ 5 ปีนะครับลอนดอนอายนะทุกคน เป๊ะ แลนด์มาร์คที่ต้องมาว่าอู้แบบหนังล้วงกระเป๋าเนี่ยตอนนี้ก็เป็น ใส่จะมาแบบ ในตำนานที่จะไม่มีแบ่งเพศ พนักงาน เค็มมันไม่อร่อย ไม่เอา The Phantom of the Opera ที่เลิศที่สุดในอังกฤษ สั่งเข้า Welcome to London เพิ่งถึงลอนดอน station แล้วเราก็กำลังนั่งสาย Elizabeth Line นะคะเข้าไปในเมืองเราพักที่ Paddington ใช่ไหม Paddington เนี่ยจะห่างจากนี้ประมาณ 20 นาที ซึ่งสะดวกมาก ๆ เลยทุกคน ถึง Paddington ทุกคนหนาวมากลอนดอนหนาวมากหนาวมากจริงๆ มีพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะทุกคน นี่โรงแรมของเรานะครับ Mercure ตรงนี้เลย Mercure ลอนดอน Paddington ที่เลือกเพราะมันอยู่ตรง station น่าจะเดินทางง่ายนะ ตอนนี้เราก็ได้ห้องแล้วทุกคน <laughs> อ๋อห้องเราก็จะเล็กกระทัดรัดนะคะ อยู่ติดกับนี่เลย Paddington station วันนี้แดดดีมาก
ต้องแบบแต่งตัวฉ่ำๆซะแล้วเนาะ
เจอกันค่ะ เปลี่ยนชุดอาบน้ำแต่ยังไม่ได้นอนนะคะเพราะว่าตอนนี้เกาหลีประมาณทุ่มหนึ่งแล้วส่วนที่เนี่ยก็9โมงเช้านะคะวันนี้เรามีนัดไปล่องเรือแม่น้ำไทม์ทุกคนนัดน้องไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปกัน ถึงเวสต์มินสเตอร์แล้วทุกคน เราจะออกทางออกที่เป็นท่าเรือนะคะ ครับเราต้องไปทางออกท่าเรือ ไปจ้า ทุกคนนาฬิกาบิกเบนในรอบประมาณ 5 ปีนะคะ จากที่เรามาตอนเด็กๆตอนนั้นนะนาฬิกาบิกเบนเขากำลังแบบเหมือนบูรณะใหม่ค่ะตอนนี้สร้างเสร็จแล้วสวยมากๆ สวยแบบสวยมาก ว้าวแล้วข้างหลังก็เป็นลอนดอนอายนะทุกคน โหมาจังหวะที่แบบว่าบรรยากาศดีจริงๆนานๆทีเขาบอกฟ้าจะเปิด นี่นะคะขึ้นเรือ Hello. ข้างหน้าน่าจะเป็น London Tower Bridge เรียบร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปกินข้าวกันดีกว่า หิวข้าวแล้ว Sky Garden Feel เหมือนอยู่เกาหลีไหมคะ เหมือนตึก Lotte Tower 100%เป๊ะๆ <laughs> เหมือนมากแต่ว่าข้างบนเขาเป็นแบบเป็นสวนแล้วก็จะมีคาเฟ่ตรงนี้ด้วยนะคะ เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่ต้องมานะคะ บรรยากาศดีมาก จะพามาดูโซนข้างนอกนะทุกคนอู้นอกหนาวมาก ทุกคนเขาก็จะมากองถ่ายรูปกันข้างนอกนะครับ Sky Garden เนี่ยจะไม่เสียค่าเข้านะครับทุกคนเขาจะเขียนว่าให้จองในเว็บแต่ว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้จองใช่ป่ะสามารถ walk in เข้ามาได้เลยแต่คนจะเยอะนิดนึงนะครับไม่เสียค่าเข้าข้างบนก็จะเป็นคาเฟ่แล้วก็เป็นร้านอาหารไม่ต้องจองไม่ต้องอะไรก็คือสามารถมาทานได้เลยทุกคน มีชื่อว่าตึก The Shard นะฮะ The Shard บอกว่าย่านเนี้ยเป็นย่านที่อันตรายแบบอันดับต้นๆของลอนดอนเลยทุกคนอันตรายแบบอันดับต้นๆของลอนดอนเลยทุกคน ก็คือมีเพื่อนของน้องเขาอะโดนล้วงแบบล้วงกระเป๋าเนี่ยอย่างเงี้ยล้วงมือถือออกไปเลย ต้องระวังนะคะเราจะพาทุกคนไปทานอาหารลอนดอนนะคะ ก็คือ Four Seasons เป็ดปักกิ่ง เขาบอกว่าร้านเนี้ยอร่อยมากๆ จริงๆ อร่อยจริงๆ เราเคยมากินเมื่อ 5 ปีที่แล้วนะ อ๋อใจนักเรียน นั่งตรงนั้นนะคะ ร้านคนจีน100%有那个北京烤鸭吗？哦哦，我要那个，我们要那
那个
要那个大
这个没有半给的，
没有胖。
没有压力。
อิ่มไหมคะรสชาติเป็นไงเป็ดอร่อยสุดๆจะกลับโรงแรมก่อนนะครับพักผ่อนตามอัธยาศัยแล้วตอนเย็น จะไปจิบชากัน ตอนนี้เราก็อยู่ที่กรีนพาร์คแล้วนะคะหลังจากที่เราไปนอนพักผ่อนมาเดี๋ยวเราจะไปกิน afternoon tea ที่เป็นตอนกลางคืนนะคะงงเหมือนกัน ทุกคนคือแบบหรูมากคือร้านเนี้ยเขามีคอนเซปต์ด้วยทุกคน คือเขาจะให้ใส่เชิ้ตแล้วก็ให้ใส่ไททุกคน แต่จริงๆแล้วอ่ะเราไม่มีเชิ้ตใช่ปะเขาก็จะมีชุดให้ เดี๋ยวทีนี้เราจะไปเปลี่ยนชุดกันทุกคนว้าวมากเราเข้าไปห้องน้ำเปลี่ยนชุดก่อนทุกคน ราชนีสุดๆวันนี้ต้องคอนเซ็ปต์ไม่หลุดคอนเซ็ปต์
There you go. What's your number for your code?
เลิศมากเห็นไหมล่ะ
Okay.
โอ้โหราชนีคุณสุดๆหล่อมาก วันนี้มางานผู้ดีอังกฤษเนาะ ใช่ค่ะ ใช่ รสมะลิ นี้คอนเซปต์อะไรนะคะ รัช เป็นคอนเซปต์อะไรคะวันนี้ วันนี้เป็นหก โอ้ว้าวมากทุกคนแบบว้าวจริงๆ ทั้งหมดนี้นะคะ ในราคา เหมือน 5,000 บาท afternoon tea ในลอนดอน ประสบการณ์กิน afternoon tea เป็นหมื่นเป็นไงคะ ครั้งแรกในชีวิตครั้งแรกครั้งสุดท้าย afternoon tea บ้าอะไรกินเป็นหมื่น ไม่ได้เป็นอาหารไม่ได้เป็นข้าวด้วยนะเป็นแบบขนมปังเป็นแป้งทำมูลค่าได้เป็นหมื่นนะ สำหรับอังกฤษคือแบบเป็นเมืองที่แบบว่าโอ้โหผ่านเงินมากเลยค่ะ ผ่านเงินเพราะว่าเราเลือกคอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์ก็คือผ่านเงินสุดๆ เราจะไปกินมาม่า บอกว่าห้ามยกมือเรียกพนักงานเนาะเสียมารยาทเราต้องส่งสายตา Can I have nine conditioning? Yes, and tempura egg. รสชาติเป็นยังไงคะ อร่อยมากแบบ feel ไส้กรอกอีสานไหม เป็นแหนมเนืองเนาะข้างในมันก็คือไข่ทอดปะว้าย
ก็คือไข่ลวก
ไข่ลวกใช่ไหมไข่ลวกเรามาทอดอีกทีหนึ่งค่ะ ค่าครองชีพที่อังกฤษคือแบบสูงมากเลยเนาะ กรีดนะ
แหลมอะ
ค่าหอเป็นแสนใช่ปะเว้ย450ต่อ week ก็ประมาณ week ละ15,000 บาทปะ
ต่อบาท
1,000 บาทกรีดนะ
ต่อวีคนะ
โห เกือบแสน
แหละ
กรีดนะไม่ไหวอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องน้ำไข่นะในตำนานที่มาที่ร้านเนี้ยจะต้องมาห้องน้ำไข่ทุกคนห้องน้ำไข่เปิดตอนเที่ยงนะถ้าเกิดว่าใครมาเนี่ยให้มาหลังเที่ยง โอ้ยเวอร์มากทุกคนน้ำไข่ก็คือจะไม่มีแบ่งเพศเนาะอยากไปไข่ตรงไหนก็ ไข่ไปเลยดูสิ ว้าว ตรงหน้าห้องน้ำไข่ก็จะมีกระจกนะฮะ สามารถเข้าไปดูได้ ว้าวดูสิ ห้องไข่สี เป็นห้องน้ำที่ปวดตามากอยู่ได้ไม่นานนะครับตามันจะลายๆแล้วก็แบบ มึนๆเวียนๆนิดนึง มาเดินเล่นนะคะ ไป โอ้มายากล ว้าว Thank you. ว้าว ไปแล้วค่ะว้าวพนักงานจอยมาก เลิศเอาอีกเอาอีก ว้าว เลิศความใฝ่ฝันคืออยากเป็นพนักงานร้านนี้เนาะจอยนี่วิ่งเล่นทั้งวันแน่เลยอ่ะฮัลโหลว้าวโอ้ มาดูโชว์แฮร์รี่พอตเตอร์นะคะข้างในก็คือจะมีแบบว่า gift shop ขายของแบบพวกแฮร์รี่พอตเตอร์หมดเลยนะ พวกไพ่ของแฮร์รี่พอตเตอร์ต่างๆ ทุกคนวันนี้จะพาไปดูmusical ที่เลิศที่สุดในอังกฤษนะคะ ก็คือ The Phantom of the Opera ทุกคน อันเนี้ยเนี่ยจองมานานมากๆ อยากดูมานานแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ละครจะเริ่มทุ่มครึ่งนะ ตอนนี้คนเยอะมากอยู่หน้าโรงหนัง บรรยากาศหน้าโรงหนังทุกคน เขาบอกว่าเรื่อง The Phantom of Opera ใช่ปะมันเป็นเรื่องรักสามเศร้าเรื่องรักสามเศร้า ที่แบบว่าครั้งหนึ่งในชีวิตอะจะต้องมาดูก่อนตายจริงๆนะเรื่องเนี้ยมาอังกฤษแล้วก็ถือโอกาสนี้มาดูเลยนะคะทุกคน ครั้งแรกนะคะที่มาดูละครเวทีที่อังกฤษตื่นเต้นมากค่าบัตรก็คนละประมาณ 70 ปอนด์นะคะก็ 3,000 กว่าบาททุกคนของเราก็คือจัดว่าสูงเกือบสุดเลยนะคะ เอาไอติมมากินได้นะคะ5 ปอนด์ จบไปแล้วดีมากๆ อยากมาดูอีกมากๆเลยคือว่า 70 เหรียญคือคุ้มมากๆ คุ้ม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 นะทุกคน เดี๋ยวจะพาขึ้นรถเมล์2ชั้นที่ลอนดอนนะคะทุกคนมาลอนดอนต้องมาขึ้นรถเมล์สีแดง2ชั้นเขาบอกว่าขึ้นรถเมล์ที่ลอนดอนเนี่ยสามารถใช้บัตรเครดิตอะไรก็ได้เนี่ยติดไปได้เลยทุกคนตื่นเต้นเนาะ ลงรถแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่บิ๊กเบนกัน มาถึง Borough Market แล้วนะคะ ไปดูกันว่าตลาดมีอะไรบ้าง เนี่ยขายของสดของคาวขายอาหาร ขายเยอะมาก ร้านสวยมาก คนค่อนข้างเยอะนะคะคึกคืนเลย เดี๋ยวจะเน้นกินแบบกินกรุบกริบ เดินเป็นกินจุบจิบเนาะอันนี้คือแถวอะไรนะพี่
ของปาเอย่า
ปาเอยาก็คือแบบพวกข้าวผัดสเปนปะ
สเปนใช่
ว้าวคนใหญ่มากข้าวผัดสเปน น่ากินสุดๆขนมปังแบบอังกฤษอังกฤษใหญ่มากตอนเป็นหมอนจริงๆมันคือหมอน <laughs> นอนได้เลยอย่างเงี้ย ร้านนี้คนก็เยอะ Wow, regular one. Thank you. มาแล้ว กินเหมือนเลที่มันเป็นกลมๆรส onion อ่ะข้างในนะคะ ก็จะเป็นริซอตโต้เห็ดนะคะจะโรยชีส โอ้ดูดิเยิ้ม
ต้องขยับ
ๆอร่อยอร่อยมาก ไม่รู้เค็มๆเนาะ ถ้ากินเยอะคือเลี่ยนเลยนะ เรียกหกสักหนึ่งแล้วตอนนั้น
<laughs> เลี่ยนเกิน
เลี่ยนเกินเลี่ยนอะไรเลี่ยนนู่น
<laughs>
เขากิน fish and chips นะคะเขาบอกว่าเป็นอะไรนะ winner ของ winner รางวัล winner แล้วก็ winner อีก winner เข้าไปใหญ่ ชิมสิ มันฝรั่งจะมีความ เนื้อจะแน่นกว่า เหมือนที่เรากินที่ออนเนาะ ปลาใหญ่มากปลาเหมือนเนื้อแบบเหมือนเนื้อไก่เป็นเมนูเพื่อสุขภาพเนาะเมนูลดความอ้วน เหมือนปลานิล อันนี้เหมือนเป็นเนื้อปลานิลทอด จริง
คือปลาอะไรมา
ปลาร็อก เราก็ต่อร้านปาเอย่านะคะทุกคนเมื่อกี้เราชิมตอนแรกอาจจะคิดว่าจะไม่กินเพราะว่าแบบเราเคยกินที่สเปนแล้วใช่ไหมแต่ว่าคนแม่งเดินถือทุกคนแหละแล้วอุ๊ยอยากกินมากก็เลยแบบโอเคจะได้ไม่เวอร์ต่อค่ะแล้วมาแล้วกลิ่นเป็นกะปิปะผัดสเปน ก็เฉยๆแต่ว่าอิ่ม มันเหมือนข้าวผัดแกงกะหรี่ด้วยนะ เท่าไหร่10 ปอนด์ประมาณเท่าไหร่400 400 405 บาทในที่สุดนะคะเราก็ได้กินหอยมาจาก Oyster Bar จริงอ่ะไม่ค่อยชอบกินไข่หอยนางรมดิบกลัวคาวทำใจไม่ได้1 2 3มันเค็มมันไม่อร่อยอ่ะมันเค็มหรือว่ากินโดนเกลือวะหรือใส่เกลือเยอะใช่เหมือนกินหอยกับน้ำทะเลอ่ะหอยนางรม
จริงจริงจริง
ไม่คาวหอยอูนินี่อร่อยมันแอบหวานๆตอนสุดท้ายทั้งหมดนี้5 ปอนด์600เราก็เดินมาที่ Millennium Bridge นะคะ เป็นสถานที่ถ่ายทำ Harry Potter ด้วยนะตรงนี้คนเยอะมากๆ อากาศตอนนี้ก็ซึมเศร้าเข้าเหมือนเดิม วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่เราอยู่ที่ลอนดอนทุกคนเศร้ามาก จริงๆเราอยู่ 4 วันแต่ว่า 3 วันคือฝนตกทุกวันเลยเราก็เลยแบบไม่ได้ถ่ายมาเยอะนะแต่เราจะไปสนามบินเพราะว่าน้องพาราจังเนี่ยรอเราที่สนามบินสถานีแพดดิงตันนะทุกคนขึ้นชานชาลาที่ 7 เลยทุกคนสะดวกมากๆ ถึงสนามบินฮีโธรแล้วทุกคนก็มีรถพร้อมมารับ Thank you so much. Bye bye. Have a nice day. ไปเรากันค่ะ เวอร์เนาะ